อนุมัติออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ จากนบขนะคะสำหรับพี่น้องเกษตรกรชาวนาหลังจากนี้ชงต่อเข้าที่ประชุมครม.สำหรับโครงการปุ๋ยคนละครึ่งค่ะ ซึ่งจะเป็นการสนับสนุนให้กับพี่น้องเกษตรกร ในเรื่องของปุ๋ยเคมี ปุ๋ยอินทรีย์ หรือว่าปุ๋ยชีวพันธุ์นะคะ ไม่เกินไร่ละ 500 บาท ครัวเรือนไม่เกิน 20 ไร่ให้กับเกษตรกรปีการผลิต 2567/68 4.68 ล้านครัวเรือน งานนี้รัฐบาลจะช่วยเป็นเงินสดโอนตรงเข้าบัญชีธกสหรือไม่แบบไหนอย่างไร ติดตามคลิปเสียงจากการแถลงของท่านภูมิธรรมเวชยชัยกันเลยค่ะ
เป็นการเสนอให้มีการค้าปุ๋ยที่จำเป็นสำหรับชาวนาเนี่ยเป็นปุ๋ยคนละครึ่งนะครับ โดยรัฐบาลจะ subsidize ครึ่งหนึ่งนะครับแล้วก็ ทางผู้ซื้อชาวนาก็ ให้จ่ายไปครึ่งหนึ่ง ทั้งหมดเนี่ยจะดำเนินการผ่านแอปพลิเคชันของธนาคารอาคารสงเคราะห์ ธนาคารเพื่อการเกษตรผมหลายเรื่องเลย ธนาคารเพื่อการเกษตรนะครับแล้วก็ ก็พยายามจะทำให้แพลตฟอร์มนั้นง่ายไม่มีปัญหาสามารถใช้กันได้ทั่วถึงนะครับแล้วก็ที่เอามาเข้าแพลตฟอร์มอันนี้ก็เพราะว่า มีผู้บางท่านเสนอเหมือนกันว่าทำไมไม่เอาเงินเนี่ยแจกให้ไปเลยแล้วก็ให้เขาไปซื้อเองเราก็บอกว่าเวลาแจกไปเนี่ยเราก็ไม่แน่ใจว่าเงินมันไปซื้ออะไรแต่ถ้าผ่านแอปพลิเคชันทางธกส.ธนาคารเพื่อการเกษตรเนี่ยมันก็จะคุมได้ชัดเจนว่าคุณจะซื้อปุ๋ยอย่างเดียวนะครับในการที่จะทำเพราะนั้นก็มันก็จะช่วยให้เป็นมาตรการที่ป้องกันได้
ไรบ้างคะคุณผู้ชมสำหรับการเดินหน้าโครงการปุ๋ยคนละครึ่ง ใครที่รอคอยติดตามนะคะ ร่วมแสดงความคิดเห็นเข้ามาในช่องได้ ล่าสุดทางรัฐบาลค่ะ มีการอนุมัติไฟเขียวโครงการปุ๋ยคนละครึ่งในการช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรชาวนาในการสนับสนุนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นปุ๋ยเคมี ปุ๋ยอินทรีย์ และก็ปุ๋ยชีวพันธุ์ทั้งหมด 16 สูตรค่ะ ในการช่วยเหลือไม่เกินครัวเรือนละ 20 ไร่ หรือว่าไม่เกินไร่ละ 500 บาทค่ะ ซึ่งในส่วนของการช่วยเหลือครั้งนี้นะคะ ทะเบียนเกษตรกรก็มีความสำคัญมากด้วยเช่นกัน เพราะฉะนั้นกรมส่งเสริมการเกษตรจึงแจ้งพี่น้องประชาชนด่วนที่สุดให้ไปปรับปรุงทะเบียนเกษตรกร และก็ขึ้นทะเบียนเกษตรกรทั้งรายเก่ารายใหม่ ผ่าน 4 ช่องทางค่ะ 1. สามารถแจ้งผ่านแอปพลิเคชัน Farmbook ทั้งระบบ Android แล้วก็ iOS ได้นะคะ 2. แจ้งผ่านทางเว็บไซต์ eForm หรือว่า efarmer.doae.go.th ค่ะ 3. แจ้งผ่านแอปพลิเคชันไทยดีค่ะ 4. แจ้งเจ้าหน้าที่ศูนย์บริการเกษตรพิรุณราชหรือว่าที่ว่าการอำเภอในที่ตั้งแปลงปลูกของท่านได้ นี่คือข้อมูลข่าวสารล่าสุดที่นำมาฝาก ยินดีกับพี่น้องเกษตรกรชาวนาทั่วประเทศด้วยนะคะ คลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดี